สถานการณ์ด้านการผลิตและการตลาดทุเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ด้านการผลิต แหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ อุตรดิตถ์ รองลงมาสุโขทัย แพร่ พิษณุโลก ตากและน่าน ในภาพรวม สศทสอง คาดว่าเนื้อที่ยืนต้นรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปดสี่ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากราคาและผลตอบแทนจากการผลิตจูงใจให้เกษตรกรปลูกแทนพืชไร่ ส่งผลให้เนื้อที่ให้ผลเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห้าแปด เนื่องจากมีต้นทุเรียนที่เริ่มให้ผลผลิตเป็นปีแรกเพิ่มมากขึ้น และผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์สาม จากเนื้อที่ให้ผลเพิ่มมากขึ้น แต่ผลผลิตรวมลดลงร้อยละ สามจุดสี่ศูนย์ เนื่องจากมีจำนวนเนื้อที่ให้ผลปีแรกเพิ่มมากขึ้น จึงส่งผลให้ผลผลิตต่อไร่ลดลง ประกอบกับมีโรคแมลงรบกวน แนวโน้มด้านราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าราคามีแนวโน้มปรับตัวลดลง เนื่องจากมาตรการตรวจสอบสารตกค้างที่เข้มงวดมากขึ้น ส่งผลให้การส่งออกทุเรียนไปจีนชะลอตัว ประกอบกับมีปริมาณผลผลิตเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ทุเรียนล้นตลาด ความท้าทายที่ต้องเฝ้าระวัง หนึ่ง การตรวจสอบคุณภาพ โดยเฉพาะ Basic Yellow ทู และสารแคดเมียมในทุเรียนที่ส่งออก อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดต่างประเทศ สอง การแข่งขันจากประเทศเพื่อนบ้าน เริ่มมีบทบาทในตลาดทุเรียนของจีนมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อส่วนแบ่งตลาดของไทย สาม การเพิ่มขึ้นของผลผลิตอาจนำไปสู่ปัญหาผลผลิตล้นตลาด หากไม่มีการบริหารจัดการที่เหมาะสม ข้อเสนอแนะสำหรับเกษตรกรและผู้ประกอบการ หนึ่ง ควรรักษาคุณภาพและมาตรฐานโดยการปฏิบัติตามมาตรฐานการผลิต สอง ควรหลีกเลี่ยงการใช้สารต้องห้าม โดยหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่อาจเป็นอันตรายและห้ามใช้ในตลาดส่งออก สาม ควรมีการแปรรูปและเพิ่มมูลค่าทุเรียน เช่นทุเรียนทอด ทุเรียนแช่แข็ง เพื่อเพิ่มมูลค่าและยืดอายุการเก็บรักษา สี่ ควรขยายตลาดส่งออกโดยสำรวจตลาดใหม่ๆ นอกเหนือจากจีน